ขอบคุณมากครับ มา
เอาหม้อมาตั้งนี่เลยก็ได้
ประสานกันก่อน
นี่เลย
มีรถครัวอยู่แล้วครับ
แล้วเอามิกเซอร์มาได้เปล่า
ก็ลองดู
ป้ายไหมน่ะ
ข้าวเรียบร้อย
มีเรียบร้อยครับกระทะกระเทอะมีทุกอย่าง
นี่นะครับทำบนรถนี่นะครับ
เอาแค่วัตถุดิบกับหัวใจนะ กลับมาครับ ทำเลยลวกที่นี่ได้หมดครับ
เดี๋ยวติดต่อมาเจ้า
ป้ายไหมน่ะ ป้าย
ที่เอาที่หยิบเป็นเส้น
นี่ครับ